สวัสดีมื้อเย็นๆอร่อยๆกันอีกแล้วค่ะเพื่อนๆ วันนี้แอนชวนมาทำเมนูแกงส้มปลาสากอีกแล้วค่ะ ปลาสากตัวใหญ่ๆสดๆกันเลย แอนก็นำปลาสากมาหั่นเป็นท่อนๆแบบนี้นะคะ จากนั้นก็มาหั่นถั่วพูค่ะ ถั่วพูนี้ก็เป็นถั่วพูต้นที่บ้านแอนเองค่ะ หั่นถั่วพูเสร็จก็มาหั่นมะนาวกันต่อ ส่วนมะละกอที่แอนจะใช้เป็นมะละกอที่แอนทำไว้แล้วก็แช่ฟรีซไว้นะคะ วัตถุดิบพร้อมแล้วไปทำกันเลยดีกว่า ตั้งหม้อใส่พริกแกงส้มแล้วก็กะปิตามด้วยน้ำเปล่าปิดฝารอเดือดค่ะ น้ำแกงเดือดก็ตามด้วยมะละกอลงไปเลยค่ะ แอนเพิ่งเอาออกมาจากช่องฟรีซก็ยังเป็นก้อนๆอยู่นะคะ แต่เดี๋ยวสักพักหนึ่งเขาก็นิ่มค่ะ จากนั้นก็ตามด้วยปลาสากของเราลงไปเลย ปลาสากสดๆชิ้นโตๆน่ากินมากๆค่ะช่วงที่รอปลาสุกไม่ต้องคนเขานะคะ เพราะว่าเดี๋ยวแกงจะคาวค่ะ เนื้อปลาสุกแล้วก็ตามด้วยถั่วพูลงไปได้เลย แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำมะขามเปียก น้ำตาลปี๊บ น้ำปลา แล้วก็บีบมะนาวลงไปค่ะ ปรุงรสตามชอบเลยนะคะพากไปก็กลืนน้ำลายไปค่ะ น่าอร่อยมากๆ เมนูแรกของวันนี้ก็เสร็จแล้วค่ะ กับเมนูแกงส้มปลาสากแบบแซ่บจี๊ดจ๊าด ปลาสากสดๆชิ้นโตๆกันเลย แกงส้มก็ต้องคู่กับปลาทอดค่ะ แอนก็ทอดปลาแดดเดียวที่แม่ส่งมาให้ค่ะ แต่ว่าไม่รู้ว่าปลาอะไรเหมือนกันอร่อยมากๆ แล้วก็มาทอดปลาส้มต่อค่ะ แต่ว่าปลาส้มทอดออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้ แต่ถึงหน้าตาจะไม่ดีกินกับแกงส้มบอกได้คำเดียวอร่อยเหาะ